โดนนะ
นี่คุณลุงให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่มาซื้อคนแรกของวันนี้
คนแรกเลยเนี่ยลดให้ถึง 20 บาท
สวยนะคะเพื่อนๆดูนะ มันเป็นงานฝีมือแบบเย็บ แน่นมากแล้วก็เขาก็แบบกุ้นแบบผ้าได้สวยเนาะ โอ้คุณลุงพับคุณลุงพับให้หน่อยค่ะ พับได้3 ตอนแล้วก็
ตอน
โหแบบหนามากเลยนะลุงนะมันไม่เหมือนเสื่อปกติเนาะ
นุ่มมันจะนุ่ม
นุ่มด้วยนุ่มก้นเลยเนี่ย แล้วก็มีเชือกอย่างดีเลยค่ะ
มัด
วันนี้เดี๋ยวนุ้งหนิ่งจะอุดหนุนคุณลุงนะคะ เช้านี้ เสื่อเล็ก เอาแบบเสื่อแบบมันเสื่อแบบนี้ก็มีนะคะ ใครที่ชอบนั่งสมาธิหรือว่า นั่งเล่นในบ้านนะเล็กๆเล็กๆนี่ผืนเท่าไหร่ลุง
อันนี้150 บาท
150อันนี้
เป็นงานฝีมืออันนี้ 200
200 โอเคนะก็ไม่แพงนะลุงนะเพราะว่าทำดีนะ
ไม่ใช่โอ้โหไอ้นี่นะถ้าไปเห็น
เอาลุงแล้วหนูสแกนได้ไหม
สแกนได้
หนูไม่มีตังค์สดหรอกนะ
สแกนได้สแกนได้เดี๋ยวเอามาให้สแกน
เนี่ยช่วย สวยค่ะ ดูลายเขาสิไหนดูลายคุณลุง เป็นงานฝีมือจริงๆค่ะ
นี่ทอแบบทอผ้านะ
ค่ะ
ทอแบบทอผ้า
ช่วยกันนะมีกี่คนคะในกลุ่ม
ก็ 20 ครัวเรือน
ว่างั้นเถอะ marketing อ๋อน่ารักจัง
เป็นคนขายเมื่อก่อนนี้ขายไม่เก่งเดี๋ยวนี้ขายเก่งแล้ว
ค่ะขอให้ลุงขายดีนะคะ
ครับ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 
หนูเอา2 ผืนเอา2 ผืนนะแบบนี้
อันนี้2 ผืนนะ
ค่ะแล้วอันเล็กๆที่นั่งสมาธิเหมาหมด
อันนี้เหมาหมดอันนี้
อันเมื่อกี้ที่ลุงให้พิเศษนะ4
ไปละ4 ผืน
ผืน
4 ผืนอันนี้ 2นี่อันนี้ก็200
ขอบคุณค่ะ
2 2 4 6 600 บาท
เจ้า 600 บาทเช้านี้อุดหนุนคุณลุงนะคะ
เดี๋ยวให้สแกน
ขอบคุณค่ะ ขอให้ลุงมีลูกค้าเยอะๆนี่ เดี๋ยวหนูแนะนำเพื่อนๆให้นะคะ ใครมาเที่ยวงานอย่าลืมมาบูธนี้นะคะ เสื่อกกพัฒนา
การดูแลรักษาก็ ให้ผ้าถ้ามันสกปรกก็ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดแล้วก็ตากแดดเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ถ้าหากมันเป็นเชื้อราที่เขากลัวนะ
ค่ะ
ให้เอาผ้าชุบน้ำส้มเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำส้มสายชู
ค่ะ ค่ะ
บิดหมาดๆแล้วก็เช็ดแล้วก็ตากแดดเท่านั้นเองน้ำส้มสายชูมันสามารถฆ่าเชื้อราได้
อ๋อ อ๋อใช่ค่ะอ๋อแล้วมัน
ฆ่าเชื้อราได้
แล้วใช้ได้แบบเต็มที่นี่สักนานแค่ไหนคะลุง
ก็แล้วแต่ระบบรักษาถ้า
อืม
อย่างน้อยที่สุดก็1 ปีอ่ะ
1 ปีก็คุ้มแล้วนะ200นะคะ
วันละไม่ถึงบาทเองแล้วก็ถ้ามันจะใช้ได้
เออ
2-3 ปีนะ
อ๋อ
2-3 ปี
ค่ะ ก็คือถ้าใครสนใจเนี่ยก็คือโทรติดต่อลุงมีการส่งทางออนไลน์ใช่ไหมคะถ้าใครซื้อเนี่ยลุงส่งใช่ไหมเนี่ยเบอร์ติดต่อนะคะ
ครับ ส่ งฮะเบอร์ติดต่อเนี่ยศูนย์ก็จะขายในงานก็ถนนคนเดินเชียงรายทุกๆวันเสาร์
นะ อ๋อ อ๋อไม่มีหน้าร้าน
ไม่มีหน้าร้าน
แต่ว่าก็มีเบอร์โทรคุณ
ทำอยู่ในกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ลุงเหรอคะ
เบอร์โทรนี้ส่งไปเรื่อยส่งไปตลอดเลยคือสามารถที่ว่า
ในกลุ่ม อ๋อ อ๋อมีแบรนด์ด้วย
ซื้อแล้วก็ฝากส่งด้วย
มีนี่ด้วยนะ
ซื้อแล้วฝากส่ง
มีชื่อยี่ห้อไหมอ๋อก็กลุ่มเนี่ยนะ ขายในเพจอะไรไหม
ไปเพจไม่มี
อ๋อลุงทำไม
ยังทำไม่เป็น
จริงเหรอเออเดี๋ยวหนูไป รับของลุงมาขายดีกว่านะ
เออ ใครเอาไป
เดี๋ยว อ่า
เราเอาทำไอ้ขายในเว็บนะเอาไป
อันนี้เป็นเสื่อยาวๆค่ะความกว้างประมาณ
60 เซน
60 เซน แล้วยาวประมาณ8 เมตร
8 เมตร 8 เมตร
คุณลุงเขาขาย1,500นะคะ เนี่ยเอาไปถวายวัดได้เลยค่ะ ปีใหม่ ยาวเหยียดเลยอ่ะเออสวยด้วย อันนี้ดีดีดี
เป็นงานฝีมือจริงๆ
งั้นเดี๋ยวซื้อไปถวายวัดนะลุงรับบุญร่วมกันนะคะสาธุค่ะ
รับบุญร่วมกันเนี่ย ครับ
สวัสดีค่ะ